ใช้เวลานานรออย่างต่ำ2เดือน2เดือน3เดือนนี่คือ average แล้วสอบยากไม่มีรถบ้างรถไม่ได้ชื่อของตัวเองบ้างอ่ะเนี่ยเห็นไหม stop sign ถ้าตามมารยาทแล้วอ่ะวันที่สอบ stop sign ต้องหยุด3วิเนี่ยผมหยุดเนี่ย0ถึง0เห็นไหมมันจะมี speed ถึง0แล้วก็ไปต่อ Driver License นี่คือแทนบัตรประชาชนเลยนะครับในบางกรณีนะในบางรัฐนะรู้ไหมว่าผมสามารถเอา Driver License อ่ะเดินขึ้นถือขึ้นเครื่องได้ก็คือมันแทนบัตรประชาชนได้เลย สวัสดีครับพบกับผม Blink Drive ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอยากขับรถในอเมริกานะครับสำหรับที่เป็นนักเรียนนะที่มาเรียนที่นี่แล้วจะต้องทำใบขับขี่ทำยังไง แล้วก็ Synchronize with the Full Self Driving ก็คือใช้ Full Self Driving ไปด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าการทำใบขับขี่ในอเมริกาก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะยากยากระดับหนึ่งเลยในแต่ละรัฐก็มีความยากแตกต่างกันออกไปนะตอนผมทำใบขับขี่แรกๆนี่ผมนั่งดูทุกรัฐเลยนะไม่ว่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียโอไฮโอเนวาดาคือ YouTube ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องใบขับขี่มาผมดูหมดเลยแต่ว่าวันนี้ผมอยู่รัฐเท็กซัสเพราะฉะนั้นผมจะทำใน scope ที่ผมเข้าใจและถนัดที่สุดก็คือรัฐเท็กซัสนะครับต้องบอกว่าในอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะรัฐเท็กซัสเนาะไม่มีรถเหมือนไม่มีขาต้องพูดอย่างนี้ด้วยความที่ระบบคมนาคมของเท็กซัสมันไม่ได้ดีเหมือนกับรัฐอื่น หลายๆรัฐก็เป็นเหมือนกันก็คือจะต้องมีรถเนี่ยสังเกตดีๆดิรอบข้างเนี่ย ไม่มีรถบัสเลยนะไม่มีแบบเหมือนไทยมีรถเมล์หรือมอเตอร์ไซค์เลยมีแค่รถยนต์เท่านั้นดังนั้นเนี่ยการจะเดินทางไปไหนเนี่ยจะต้องมีรถนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังให้จบเลยละกันว่าถ้าอยากจะสอบใบขับขี่ในอเมริกาจะต้องมีอะไรบ้างและจะต้องเตรียมตัวไงบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับอันนี้เป็นเฉพาะของ นักเรียนต่างชาติแล้วกันส่วนใครที่ถือ green card อยู่หรืออะไรก็เชื่อว่าคง apply ได้ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยจะมีข้อจำกัดที่มากกว่าคนที่เป็น citizen หรือ green card นะครับอ่ะถ้าเกิดเป็นนักเรียนต่างชาติก็ต้องมีพาสปอร์ตวีซ่า I-20 I-94 I-94 ก็คือแบบฟอร์มที่เข้ามาอเมริกาเมื่อไหร่ I-20 ก็คือแบบฟอร์มเอกสารยืนยันว่าคุณยังเป็นสิทธิเป็นนักเรียนถูกต้องตามกฎหมายของประเทศอเมริกาแล้วก็วีซ่านะครับวีซ่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่เพราะวีซ่าหมดอายุก็ยังทำใบขับขี่ได้แต่พาสปอร์ตห้ามหมดอายุนะฮะพาสปอร์ต I-20 เนี่ยห้ามหมดอายุอีกอันนึงก็จะเป็น insurance รถคือเราจะไปสอบใบขับขี่เราก็ต้องมีรถเราก็ต้องมี insurance นะครับไม่ใช่แบบไปยืมรถเพื่อนมาขับอย่างนี้ไม่ได้นะคือต่อให้ไปยืมรถเพื่อนมาขับก็ต้องมีชื่ออยู่ใน insurance เพื่อนรถเพื่อนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าตอนที่ผมสอบใบขับขี่ผมจำได้ว่าผมมีรถของตัวเอง แล้วตอนที่ผมมีรถของตัวเองไปสอบก็ตกเหมือนกันเพราะว่ารถมันเก่ามาก แล้วมันมีจุดที่แบบบกพร่องไปหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกจริงๆอะไฟเบรกผมเพิ่งมารู้ด้วยซ้ำว่าไฟเบรกรถยนต์ทั่วไปอะมันต้องมี3ดวงรถผมอะมันมี2ดวงแล้วผมดวงที่3มันไม่เคยติดเลยผมก็ไม่ได้ขับไม่ได้สนใจอะไรขับไปเรื่อยๆจนวันที่ไปสอบใบขับขี่เขาบอกว่าไฟเบรกดวงที่3ไม่ขึ้น ผมบอกอ้าวนั่นแปลว่าอะไรก็สอบตก <laughs> ตกเลยนะ ตกเลยกลับบ้านเลยแบบจองสอบมา2เดือนเนี่ยกว่าจะได้ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเรื่องรถสภาพรถที่เอาไปสอบ ถ้าไม่มั่นใจจริง ถ้ารู้ว่ารถที่คุณซื้อมามันเป็นมือสองที่สภาพแย่มาก แนะนำเลยว่าให้ไปเช่ารถแล้วมาสอบนะครับ ผมเนี่ยเช่ารถสอบแล้วผ่านเลยพอหลังจากที่มีเอกสารครบแล้วก็ไปติดต่อที่ DPS DPS ย่อมาจาก Department of Public Safety ก็แล้วแต่ว่าแต่ละเมืองแต่ละรัฐเขาจะตั้งชื่อว่ายังไง แต่ของเท็กซัสเขาเรียกว่า DPS นะครับ Department of Public Safety ก็จองเข้าไปในเว็บไซต์นี้นะครับ dps.texas.gov แล้วจากนั้นปุ๊บก็ตรวจเอกสารมีรูปภาพ แล้วก็ส่งเอกสาร register ลงไปในระบบนะครับ อาจจะมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อย แล้วก็คราวนี้เนี่ยการสอบเนี่ยก็จะมีสอบข้อเขียนกับสอบปฏิบัติเหมือนไทยแหละ แต่ว่าที่นี่ยากกว่า คือมันไม่ได้ยากกว่าหรอก คือต้องมองอย่างนี้ว่าข้อสอบเขาถูกออกแบบมาเพื่อคัดกรองคนที่ขับรถเป็นกับขับรถไม่เป็น ให้แยกออกจากกันแบบชัดเจนเลย ของที่ไทยก็มันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้ strict เหมือนกับของที่นี่ที่นี่ค่อนข้าง strict มากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากมากจนถึงว่าทำไม่ได้เลย ไม่ได้อยากจะให้ทุกคนหมดกำลังใจประเภทนั้นนะครับ ก็เนื้อหาหลักๆ ก็จะเป็นพวกแบบป้ายจราจร speed limit stop sign stop sign นี่สำคัญมากเลยนะ ผมบอกทุกคนเลย ที่ผมพูดประจำว่าผมเฮ้ยเจอ stop sign แล้วรถ Tesla Full Self Driving ต้องหยุดนะ ไม่ใช่แบบขับเลยไปเลยอ่านถูกต้อง คือมันเจอป้าย stop sign มันต้องหาให้เจอด้วย ดังนั้นเนี่ยเหมือนกันถ้าเราเป็นคนมนุษย์ทั่วไปแล้วเราไปผ่า stop sign นะครับผมเคยผ่ามาแล้วครับ 250 เหรียญ 7,000 กว่าบาท 8,000 บาท โอ้ยแบบไปแตกมากเลยแบบ โอ้ยความคือเราไม่นึกว่าไอเรื่องแค่เนี้ยคือบ้านเราเนี่ยผ่ากันกระจุยกระจาย แต่ที่เนี่ยห้ามผ่าเลยหนักยิ่งกว่าไฟแดงพอๆกับไฟแดงเลย แต่ไฟแดงอ่ะตำรวจไม่ค่อยจับเราจะไปจับ stop sign มากกว่านะครับผมโดน stop sign ไปผมตอนนั้นจุกเลยแบบ ส่วนแฟนผมโดน speed limit ไปนะครับ ก็ได้เรียนรู้เลย เป็นการเรียนแบบราคาแพง บทเรียนราคาแพง แล้วก็แอลกอฮอล์ DUI โอที่นี่ DUI นี่ไม่ใช่แค่โดนปรับอย่างเดียวนะ ปรับเป็นล้านบาทเลยนะบางทีอ่ะ แล้วก็ถ้าปรับแล้วเขาเห็นว่าสถานการณ์บางสถานการณ์อ่ะคุณผิดจริงแล้วคุณยังจะฝืนขับอ่ะแล้วคุณมีประวัติอยู่แล้วอ่ะอาจจะติดคุกได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยละกันการที่จะขับขี่ในอเมริกา ถ้าเมาแล้วผมว่านั่ง Uber ดีกว่า หรือไม่ให้เพื่อนไปส่งเลยดีกว่า อย่าขับเลย อย่าเสี่ยงขับอันตรายมากๆ พอเราสอบข้อเขียนผ่านนะครับ ก็จะได้คำว่า learner permit มา learner permit เนี่ยก็คือสามารถขับขี่รถได้ แต่ต้องมีคนที่มีใบขับขี่นั่งข้างไปด้วย ประเทศ อินเดียส่วนใหญ่ที่ขับรถบนท้องถนนเนี่ยผมเคยคุยกับเพื่อนผมหลายคนที่เป็นคนอินเดียเนาะเขาก็จะเป็น learner permit กันซะส่วนใหญ่ ทำไมเขาไม่ทำ permit อย่างอื่น สาเหตุที่เขาไม่ทำ permit อย่างอื่น อย่างไม่สอบใบปฏิบัติ เพราะว่าการสอบปฏิบัติเนี่ยใช้เวลานานรออย่างต่ำ2เดือน2เดือน 3 เดือนนี่คือ average แล้วสอบยากไม่มีรถบ้าง รถไม่ได้ชื่อของตัวเองบ้าง เพราะฉะนั้นคนอินเดียส่วนใหญ่จะได้แค่ learner permit แต่ว่าจะมีคนที่มี permit นั่งไปด้วย อันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่ง เพื่อนผมก็เหมือนกันขับรถบัสได้นะ ขับรถบัสได้เลย แต่ว่าติดเพียงว่ามันเป็น learner permit ผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยบางคนแล้วมันไม่อยากไปต่อกับสอบปฏิบัติก็มี อ่ะบางคนแต่ผมไม่แนะนำนะ คือเอาให้มันได้ใบแบบ permit แบบเป็น permit ไปเลยอ่ะเพราะว่า Insurance ก็เราจะถูกลง insurance ถ้าเราทำ insurance รถก็จะถูกลง แล้วก็เราถ้าเรามีปัญหาจริง ๆ เกิดเหตุแบบว่าชนขึ้นมาหรืออุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ ไกล่เกลี่ยง่าย เพราะว่ามันเป็น permit ที่เรามีความรู้ความสามารถแล้วนะครับ ตอนสอบปฏิบัติหรือว่าสอบจริงเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า road test อันเนี้ยค่อนข้างจะจองยากแล้วก็ขับยาก แล้วก็แต่ละเมืองโจทย์ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะให้ขับวนรอบแถวนั้น แล้วเขาจะไม่บอกสูตรด้วย บางทีเขามีเส้น A เส้น B เตรียมไว้ ถ้ารู้ว่าเด็กคนเนี้ยคล่องเส้น A หรือมีเหมือนกับมีกิสว่าเฮ้ยมีคนเฉลยข้อสอบไปแล้วว่า มีการใช้งานเส้น A บางคนนะ เอากล้องหน้ารถมาติดเนาะแล้วก็record ลง YouTube เลยบอกว่าเฮ้ยเดนตัน DPS เนาะก็คือเมืองที่ผมอยู่เนี่ยเขาใช้ route นี้นะ ก็คือเส้นทางนี้นะในการสอบ พอ DPS มาเห็นก็คือเจ้าหน้าที่ DPS ก็เจ้าหน้าที่คุมสอบมาเห็น เขารู้แล้วว่ามีคนรู้เฉลยแล้วเขาก็เปลี่ยน route เลยเนี่ยวิธีการที่คือมันทันกันอะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้เตรียมตัวจริงๆอะผมว่าขับวนรอบแถว DPS อะก่อนล่วงหน้าสัก 2-3 วัน เพื่อให้ชินกับเส้นทาง ชินกับ speed limit ผมเพื่อนน้องผมโดนเข้าไปนะครับ ไปโดน <laughs> เส้นที่แบบอยู่ในหมู่บ้าน แต่ให้ขับ 30 ไมล์ per hour ซึ่ง 30 ไมล์ per hour ในเส้นหมู่บ้านมันขับยากมาก มันขับเร็วมากอะแล้วน้องผมขับ 20 ไมล์ per hour มั้งตกครับ <laughs> คือมันเส้นหมู่บ้านอะ 20 ไมล์ per hour นี่ตีเป็นกิโลเมตรก็ประมาณ 3 32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะคือมันเร็วมากนะ แล้วรถมันจอดกันเยอะมากอะแล้ว เขาเรียกอะไรอะมันมีลูกระนาดด้วยเขาให้ขับเร็วมาก ตกครับ สุดท้ายก็ต้องมากลับมาสอบใหม่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน case study แล้วกัน รุ่นพี่ผมอีกคนนึงก็ไปสอบแถวเมืองไกลๆเลย คิดว่าอุ้ยเมืองเมืองเล็กน่าจะสอบง่าย ที่ไหนได้เขาให้ออกทางด่วนเอาแบบเนี่ยเป็นเส้นไฮเวย์อย่างเงี้ย แล้วก็มี local road นะ มันต้องขับผ่านไปทั้งหมด 4 เลนเพื่อจะเข้าไฮเวย์ รุ่นพี่ผมก็ฝ่า 4 เลนเลย ตกครับ <laughs> เขาบอกให้จอดเลย บอกว่าคุณไม่อย่างนั้นคุณไม่สามารถไป cut the lane ได้ มันมีตัวอย่างเยอะมาก ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดคุณผ่านข้อเขียนนะไม่ได้ยากมาก ข้อเขียนเนี่ยคือคุณไปสอบเขาเนี่ย คุณอ่านไปคุณศึกษาทฤษฎีไปสอบได้ แต่ไอ้ปฏิบัติอ่ะมันจะต้องฝึกจาก memory muscle ก็คือต้องขับทุกวัน การสอบปฏิบัติมีทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันนะครับ คือสอบ จอดเข้าซองเขาเรียกว่า parallel parking ก็คือจอดเข้าแบบข้างทางถนนใหญ่ แล้วจากนั้นก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ driving test road test ซึ่ง หลายคนไปตกที่ parallel parking นะครับ แนะนำเลยถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณจะต้องไปสอบเมืองนั้น ให้ไปทดสอบ parallel parking ก่อนสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ไปที่นั่นเลย วันอาทิตย์เนี่ยเขาจะไม่สอบกันนะเสาร์อาทิตย์เขาจะไม่สอบเนาะเราก็ไปทดสอบที่นั่นได้ อันนี้คือสูตรที่ผมทำเนาะแล้วก็จะต้องมี stop sign หนึ่งในเงื่อนไขในการสอบเลยจะต้องมี stop sign ดังนั้นเนี่ยก็ ไปหา stop sign แล้วฝึกเอาให้เพื่อนนั่งไปด้วย หรือญาตินั่งไปอะไรก็ตามที่คนรู้จักคุณอะที่มีใบขับขี่นั่งไปด้วยแล้วให้เขาสอนคุณ เพราะว่าเนี่ยกติกาตรงนี้จะไม่เหมือนไทยนะครับ กติกาเรื่อง stop sign ต้องหยุด 3 วินาทีก่อนไป แล้วก็เรื่องไฟเขียวไฟแดงเงี้ยพอไฟแดงใช่ไหมเราต้องหยุดแล้วหน้ารถอะห้ามไปเลยเส้นสีขาวหน้าไฟจราจร ซึ่ง scenario พวกเนี้ย ในไทยอ่ะไม่ได้ strict มาก แต่ในอเมริกามันค่อนข้าง strict มาก แล้วไม่ว่าจะเป็นไฟจราจรที่แบบว่ามันจะมีไฟเหลืองกระพริบอะที่ full self driving ที่ผมเคยพูดอะเฮ้ยไฟเหลืองกระพริบว่ะเฮ้ยมันต้องทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือพอเปิด full self driving ปุ๊บมันขับได้เลย เช่นกัน อันเนี้ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่ายากเป็น scenario ที่ยากเหมือนกัน อันเนี้ยเดี๋ยวเรากำลังจะเจอ stop sign ละเดี๋ยวผมขอเปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนนะครับ เปลี่ยนเลน ให้รถมันเลี้ยวขวาก่อน รถปาดหน้าผมไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยไอ้ออดี้ อ่ะเนี่ยเห็นไหม stop sign ถ้าตามมารยาทแล้วอ่ะวันที่สอบ stop sign ต้องหยุด 3 วิ แต่ว่าวันที่ใช้งานจริงอ่ะผมไม่เคยเห็นใครหยุดเกิน 1 วินาทีเลยเนี่ยผมหยุดเนี่ย0ถึง0เห็นไหมมันจะมี speed ถึง0แล้วก็ไปต่อ เอาละมาถึงค่าธรรมเนียมกันดีกว่า ค่าธรรมเนียมในการสอบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 เหรียญถึง 33 เหรียญนะครับสำหรับค่าธรรมเนียมใบขับขี่ ถ้าสอบผ่านเนาะสอบผ่านเสร็จปั๊บก็จะได้ temporary paper card มา ซึ่ง temporary paper card เนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือน แล้วเขาจะส่ง สำเนาทะเบียนเขาเรียกอะไรใบขับขี่ตัวจริงมาที่บ้าน ลืมบอกไปอย่างหนึ่งเอกสารตัวหนึ่งเลยที่จะต้องเอาไปที่ DPS ด้วยสมัยก่อนนะโดน แต่ว่าสมัยนี้ผมไม่แน่ใจก็คือ leasing agreement ของ สัญญาเช่าบ้านเราอะหรือไม่ก็เป็นใบแจ้งหนี้โทรศัพท์ใบบัตรเครดิต ส่งไปเนี่ยคือมันต้องส่งมาที่บ้านเรา แล้วเป็นชื่อเรา แล้วจากนั้นน่ะเราเอาไปที่ DPS เพื่อยืนยันว่าเราอยู่บ้านเลขที่นี้นะ เพราะว่า driver license นี่คือแทนบัตรประชาชนเลยนะครับ รู้ไหมว่าผมสามารถเอา driver license อ่ะเดินขึ้นถือขึ้นเครื่องได้แทนพาสปอร์ตเขาก็จะขอดูพาสปอร์ต I-20 แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถือ driver license ขึ้นเครื่องได้เลย ถ้าเดินทางในประเทศอะ domestic อะ domestic flight นะครับ แม้กระทั่งเช่ารถก็ตาม หรือจะเปิดแบงก์ก็ตามมี driver license มันมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ ดังนั้นเนี่ย driver license ถือว่าเป็นของที่ a must สำหรับคนที่คิดว่าจะอยู่เกินปี 2 ปีเนาะแล้วก็มีรถ ถ้าคุณมีรถยังไงคุณก็ต้องมี driver license เพราะ insurance คุณจะถูกลง สิ่งที่ผมอยากจะฝากแล้วกัน ถ้าสมมติว่าคลิปนี้จะฝากอะไรสำหรับคนที่วางแผนที่จะสอบใบขับขี่ในอเมริกาเนาะฝึกชำนาญให้อย่าใช้ full self driving เหมือนผมนะ เพราะว่านี่ผมใช้มานานแล้วผมขับรถเป็นแล้ว แล้วผมใช้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะขับรถในอเมริกา คุณก็ต้อง ฝึก ที่จะ หยุดที่ stop sign เพราะว่าเอาจริงๆ เราไม่ชินกับ stop sign มากๆเลยในคนไทยเราไม่ค่อยชินกับ stop sign แล้วก็เรื่อง speed limit นี่เป็นอะไรที่มันสำคัญ ประเทศไทยมันมี speed limit ก็จริง แต่เราไม่ได้ถูก practical ใช้แบบ dynamic อะ dynamic ก็คือแบบlocal road เหลือ 25 mile per hour พอขึ้น highway เหลือเป็น 70 mile per hour คือมัน dynamic ไปหมดเลยอะ urban suburban rural highway ไม่ใช้คนละ speed limit กันหมดเลย แถมมี school zone ด้วย โอ้ school zone เหลือ 20 mile per hour เขาเนี่ยมันก็ต้อง วันที่คุณไปสอบจริงๆอะคือวันที่สอบจริงๆ กับวันที่ขับรถมันต่างกันไง เพราะวันที่สอบจริงๆเนี่ยสมมติมัน 25 mile per hour เชื่อเถอะทั้งถนนไม่มีใครขับ 25 mile per hour ครับ ขับมัน 30 mile per hour คือมันจะเหมือนกับเกินมาหน่อยอะประมาณ 5 mile per hour แต่พอมาเป็นเดี๋ยวผมอนุญาตขับเองหน่อยนิดนึง พอมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องวันที่สอบจริงอะ ถ้าเขาเขียนว่า 25 mile per hour ห้ามเกินเลยนะ เกินแค่หนึ่งเอง เดี๋ยวเกินได้หนึ่งก็แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเลยนะ ห้ามไปเกินมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็ เนี่ยเวลาจอดเนี่ยเห็นไหมเวลาจอดคุณดูจากกล้องนี้ก็ได้ หน้าผมห้ามเกินเส้นสีขาว คืออะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่แบบ sensitive เล็กๆน้อยๆอ่ะอันเนี้ยผมอยากให้ไปเปิดดู YouTube ของชาวต่างประเทศเนาะที่อยู่ในอเมริกาเขาสอบ อันนี้จะลึกกว่าผม แต่ผมขอให้แบบเป็นผิวบางๆให้อธิบายให้เป็นผิวบางๆให้แล้วกันว่า การสอบใบขับขี่ในอเมริกา มันคือการ ถ้าภาคปฏิบัตินะ วิดีโอผมก็ช่วยคุณไม่ได้ นอกจากคุณต้องไปลงมือทำเอง เพราะมันจะเกิด memory muscle คือความจำที่เกิดจากเหมือนกับว่ายน้ำอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราสอนว่ายน้ำกันไม่ได้แต่เราต้องไปฝึกเองนะครับ ถ้าคุณมีใบขับขี่คุณก็มีอิสรภาพเหมือนเสือติดปีก จะซื้อรถก็ง่าย จะซื้อ insurance ก็ง่าย จะเปิดแบงก์ก็มีเอกสารละ แต่ว่ายังไม่มี SSN เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัว unlock ตัวหนึ่งแล้วกันพอๆยากยากมาก ยากพอๆกับ TOEFL แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไป มันยากคนละทิศคนละทางกันนะ นี่ยากสอบปฏิบัติ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ที่ดูคลิปนี้นะสำหรับคนที่วางแผนที่จะมาอเมริกามาเรียนต่ออเมริกา ก็เป็นกำลังใจให้ครับ พยายามทำใบขับขี่ แล้วก็เรียนรู้มาจากไทยหน่อยก็ได้ เรื่องการขับรถอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการเปิดไฟเลี้ยว นะครับ ก็เรียนรู้มาจากไทยหน่อยเลยเดี๋ยวมาเรียนรู้เพิ่มเติมที่นี่กันนะครับ เรื่องขับขี่ไม่ได้ยากมาก แต่ก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะช่อง Blink Drive เนี่ยกดไว้เดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีเทสลาแล้วก็เกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีในอเมริกามาอีกนะครับ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าในอเมริกาด้วย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย